สวัสดีครับพี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการติดตั้ง แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับพี่ขนาด 48 โวลต์ 6 แอมป์ ให้กับรถจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะ ว่าในการติดตั้งมีความยากความง่าย และใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับพี่ติดตามชมเลย
ขั้นตอนแรกไม่ยาก แค่เปิดฝาแบตเตอรี่ เมื่อเปิดฝามาแล้ว ก็นำแบตเตอรี่เก่าออก จากนั้นก็นำแบตเตอรี่ใหม่ลงไป พร้อมกับบุด้วยโฟม หรือวัสดุกันกระแทกให้รอบ จากนั้นก็แค่ต่อสายดำเข้าดำ แดงเข้าแดง ระหว่างแบตเตอรี่กับสายของรถจักรยานไฟฟ้า แค่นี้เราก็ได้แบตเตอรี่ใหม่ๆให้กับรถจักรยานไฟฟ้าของเรา หลังจากที่ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อย เราก็มาทำการเช็คโดยการเปิดสวิตช์ ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเราควรหาวัสดุมาบุในกล่องของแบตเตอรี่เพื่อป้องกันแรงกระแทก ขอให้พี่ๆมีความสุขกับแบตเตอรี่ชุดใหม่ กับจักรยานไฟฟ้าคันโปรดของเรา ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจแบตเตอรี่ชุดใหม่ให้กับจักรยานไฟฟ้าคันโปรด ติดต่อมาที่ 0860268554 มีแบตเตอรี่หลายชนิดไว้บริการ